กี่ต้มกี่ต้ม โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ กันคนไหนมัน กันคนออกไปครับ
กันช่วยกันกันช่วยกัน
ในอีหลีครับพี่น้อง ฝากสั่งเลยครับพี่น้องจิมบินยังมีแจกอีกครับผม ยังมีแจกอีกนะครับผม
ใครสนใจนะคะโปรซายสี่หนึ่งนะคะ
รีบๆครับผม
คนเยอะมากๆเลยนะคะโปรซายสี่หนึ่งยังซื้อได้นะจ๊ะ
เลย เหลืออีกกี่รอบครับผม
เหลืออีกแปดล้านจ้ะเหลืออีกแปดล้านโปรซายสี่หนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม
แอดซินเก้า
จิ้มลิงเลยครับพี่น้อง ซื้อน้ำหอมครับผม มีแจกหนึ่งล้านบาทครับยังอยู่แปดล้านพี่น้องเดี๋ยวอยู่แปดเทือ รีบๆเลยนะครับผม รีบๆเลยครับผม สองคนถือป้ายนะครับ รีบๆเลยนะครับ จิ้มลิงนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเป็นเศรษฐี
แปดล้าน
ใช่ ทั้งตัวหอมทั้งเป็นเศรษฐี
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่หนึ่งจ้าแอดซินเก้าเลยจ้ะ ใช้คุยสารแผนก
ครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อ ฝากน้ำครับผม อย่าลืมจิ้มลิงซื้อนะครับผม น้ำหอมมาดามฟินครับผม แจกหนึ่งล้านบาท ฝ่าวๆเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ผู้โชคดีเพิ่นแจกอีหลีได้พี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้ตัวเลยครับเพิ่นแจกอีหลี แจกอีหลีครับผม โอ้ให้บัตรเครดิต อู้ อากาศแบบ สุดยอด มีทุกช่องครับผมไลฟ์สดอยู่ทางโหนกระแสครับผม คุณตกใจแห้งมาวันนึง เปิดกล้องมาปุ๊บมีอ่าเขาเรียน รางวัลข้างใน
ดีใจมากๆแม่ใครที่ยังไม่สั่งซื้อแม่แต่ที่ตะกร้าเลยนะคะ หน้าช่องได้เลยนะคะว่าไฟสี่หนึ่งนะคะโปรไฟสี่หนึ่ง ตอนนี้ยังกดทันนะเพราะว่ายังเหลืออีกแปดล้าน
รีบๆกดนะครับผมยังแปดรางวัลเด้อ
ได้เลยนะคะ
น้ำหอมมาดามฟินครับโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเก้าร้อยเก้าสิบ โปรเท่าไหร่นะครับผม
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมวันนี้ช่องทางไหนครับเนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
เออ อ่าเฟซบุ๊กผู้ใหญ่บ้านครับเพจ
อ๋อเฟซบุ๊กนะฮะ อ่า แอดฟินเก้าได้เลยนะครับผมแอดฟินเก้าได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นไซส์ ซี หนึ่ง นะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่าเนอ่าซื้อร้อยลุ้นล้านครับผมซื้อร้อยลุ้นล้าน
และอีกแปดรอบนะครับผม
ใช่ครับผมอีกแปดล้าน
หลาย
โอ้ยแปดล้านบาท อีกแปดคุณ
อาจอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะ
อ่า ใช่ จังหวัดต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับผม
รีบๆเด้อครับเฝ้าสั่งครับพี่น้อง
นะครับผม แอดฟินเก้าได้เลยครับผม add ไลน์นะครับผมแอดฟินเก้านะครับผมมี at ด้วยนะฮะ F I N เก้านะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปแล้วว่าสั่งโปรไซสี่สิบเอ็ดนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อร้อยลุ้นล้านครับผม add ได้เลย
จิ้มเลยครับจิ้มเลย
แต่ได้ยินเสียงน้องเฟซใช่ไหม แต่ของบ้านแม่แต่ว่าของบ้านนะหนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้วเหลืออีกแปดล้านแม่จ๋าเหลืออีกแปดล้าน
ฝากด้วยนะครับผมนี่ดูดูคนถือป้ายครับผมมาจากบอนี่ผู้ใด
นี่
เออ
ได้จริงนะครับผมได้จริงนะคุณลูกค้าไม่ได้ไม่ได้มุสานะอันนี้ได้จริงนะ
เออได้จริง
ซื้อร้อยลุ้นล้านครับผมใช่
แจกถึงบ้านด้วย
แอดฟินแอดฟินเก้าได้เลยครับผมเข้าไปในไลน์นะแอดฟินเก้าได้เลย
หรือจิ้มลิงก์เลยครับผมจิ้มลิงก์นี่ปักให้พี่น้อง ผู้ใดเป็นเศรษฐี
อ๋อมีลิงก์ปักหมุดด้วยเหรอ
ปักนะครับ
หรือว่ากดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยครับ
ครับผม ปักหมุดให้แล้วครับผม ตอนนี้คืออากาศแบบ
นี่เงินล้านมาแล้วเงินล้านมาแล้ว อภิตายจูตรงๆหน่อยเงินล้าน
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เอายัดถ่ายรูปหน่อยครับผมถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เห็นว่าพี่น้องในลีครับจิ้มลิงเลยครับ ทรายสี่หนึ่งครับผม แอปไปที่ทรายสี่หนึ่งโปรครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมน้ำหอมความดีดีพี่น้องติดดนเนี่ย ปอดก็ใช้นะครับผม นี่เห็นไหมครับโอ้ยดีใจน้ำเบิ้ล จิ้มเลยครับจิ้มลิงเลยครับผมบ้านมันดีใจ มันดีใจครับผม
ขอเสียงตบมือให้มาดามฟินค่ะ
เฝ้าเฝ้าเด้อเห็นบ่
ด้วยค่ะ แล้วก็ลูกค้ามาดามฟินทุกคนค่ะ ใครสนใจ add เลยค่ะฟินเก้านะคะอยากได้ร้านแบบนี้ add เลยค่ะ add ฟินเก้าค่ะ
เก้า เห็นบ่
ไป ยาวๆค่ะ
ห้าพันเจ็ด